สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ เก๋ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนะคะ เพื่อสิมาเก็บผัก เมื่อย หลังจากที่ไปเก็บเห็ดมานะคะ สิมาเก็บผักติ้วหรือว่าผักบง ไปแกงเห็ด จักรยาน นะคะพี่น้อง ต้นใบม่วง ไปแกงใส่เห็ดค่ะ แซ่บ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวสิพาลักเอานะคะ <laughs> เสีย เสียเด้อหมา ยายขอใบม่วงแหน่เด้อ เออ เอาโลดนะ เพิ่นว่าเอาโลด เก็บได้ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนดอกกระเจียวนะคะ เดี๋ยวเก็บอันนี้แล้วก่อนนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนดอกกระเจียว ฮ้องใส่บ่เห็นผู้ใดปาก เป็นหยัง ยายอยู่เฮือนผู้เดียวติ ได้แล้วค่ะ กลับไปเลย สมัยตะกี้กะย่างมาโรงเรียนเด้ค่ะพี่น้อง โรงเรียนจะอยู่ข้างหลังเก๋นะคะ สมัยตะกี้บ่แม่นทางอันนี้เด้ค่ะพี่น้อง สมัยตะกี้มันสิเป็นทางลูกรังน้อยๆ ประมาณช่องหนึ่งนี่แหละค่ะ แล้วทางนี้ก็สิเป็นป่าบักไม้ฝรั่ง หนามฝรั่งคิ้วๆ นี่แม่พี่น้อง แต่ว่าเขามาบูรณะใหม่คือทางเส้นนี้ไปที่สะพานเทพสุดานะคะ ผู้ใดไปทางสะพานเทพสุดา มาทางหนองหินหนองแข หรือว่าบ้านคำขาม ก็สิมาสอดบ้านเก๋ตรงนี้นะคะ ผู้ใดมาฮอดก็มาเยี่ยมมายามได้เด้อค่ะ บรรยากาศกลางวัน เอ้ย จะค่ำแล้วก็จะประมาณนี้ อะไร เธอเป็นใครเหรอ ฮะ เธอเป็นใครอ่ะ ฮะ เธอเป็นใคร หมู่ค่ะ หมู่ มากับลูกชาย ลูกชายเขาเอิ้นพี่เก๋ มันว่าบ่เอิ้นแม่เก๋เด้ แม่เก๋บ่เฒ่าค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านเก๋สุภัตรา อันเฮาดึงออกมาสิคือมันตายไปเลยบ่ใหญ่
บ่แล้ว มันสิป่งใหม่เด้ ป่งแหนงใหม่
ต้นนั้น
บ่ ต้นที่เฮาดึงนี่แหม
ต้นที่เฮาดึงมันคือมันตายเลย มันสิป่งหน่อขึ้นมาใหม่แหม ซุ่มมันสิ
เอาพาเพิ่นเบิ่งแหน่ หน่อนี่เด้ สองหน่อนี่ สองดอกนี่เด้
เพิ่นสิ
นั่นเด้
มันก็สิขึ้นลูกมาใหม่
คืออันต้นที่เฮาดึงนี่คือตายไปเลย
แม่น มันก็สิยุบลงไปเลย บัดนี้ซุ่มนี่ก็สิป่งหน่อขึ้นมาใหม่นะ
ดอกกระเจียวพี่น้องค่ะ ดอกกระเจียว
เจียวหวาน
กระเจียวลืมทุ่งว่าใหญ่
กระเจียวหวานใส่น้ำผึ้ง
<laughs> ใส่น้ำผึ้ง
โอ้ย แม่ขอยละโลก็จะดอกได้ข่อยเห็น
อันนั้นสิได้ใหญ่กินได้บ่นี่ หรือว่าแก่
แก่แล้ว
แต่ว่าหนูเห็นเขาเจ้า อุ้ย บ่แก่ดอกส่ำนี้
บ่ได้นาง ขามันแข็ง
บ่ คือหนูเห็นเขาเจ้า
มันดอกมันกินได้อยู่
แต่ดอกมันน่ะกินได้ แต่มันก็บ่หวานปานใด
แต่ว่าหนูเห็นเขาเจ้าออกมาขายมีแต่แบบนี้เด้ เจ็ดดอก เจ็ดดอก เอาโลดแม่ดึงเอา
เจ้าของเก็บว่าเป็นเก็บเอาแบบนี้เด้อพี่น้อง
เขาเจ้าเก็บไว้หลายมื้อ มันสิบานแล้ว
แล้วซุมมันเฒ่าๆ จั่งซี้เด้ ตายบ่บัดนี้ หรือจั่งใด
แม่น มันสิตาย
บ่ ต้นมันตายหรือดอกมันตาย
ดอกมันตาย
แล้ว
มันสิแก่ยุบลงไป
ถ้าเฮาหลกบ่ คันเฮาหลกบ่เอา
มันมีในเด้
บ่
ในดอกมันสิมีในคือกันกับหมากไม้เฮานี่ล่ะ
นี่บ่ อันอยู่กีบมันนี่บ่
แม่น ดอกมันเฒ่ามันก็สิมีในคือ
อันนี้เฮาเอาต้นหรือเอาหว่านมันมาปลูก
เอาหัวมัน
คล้ายๆ คล้ายๆ อัน
สาธิตกับ
คล้ายๆ
คล้ายๆ หัวกระชาย คล้ายๆ หัว
คล้ายๆ ต้นอิหยังก่อน อัน
หัวข่าหัวหยังนี่ล่ะ
เอาหัวมันมาปลูกว่าติ
ก็เราฮู้จักหม่องหลกเนาะ เจ้าของหมู่เนี่ย
ทางคุณเครื่องทางคุณเขาหลกแล้ว
นี่ๆๆๆ เดี๋ยวเกสิลองหลกต้นนี้ค่ะพี่น้อง
มันเจ้าของเนี่ยมันหลกเอาแนวของสิ
ดึงเลยเนาะ
โอ้ย บ่ได้ขายดอกนี่
เออ ดึงเลย จับอันมัน ใบมันดึงเลย
โอ้
เหยียบ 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 เหยียบเงา
มันญี่ปุ่นเลย
โอ้ย สิมารับจ้างบ่ได้ดอกนี่ มารับจ้างดึงบ่ได้ บ่ทันหมู่ดอก โอ้ <laughs> แม่นบ่ สิมาถ่างานหน้าเดียวบ่พอกินได้ใหญ่ แฮ่งหาผู้เดียวอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง คือต้นดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะคะ อันนี้สวนเจ๊ละมุนบ่ <laughs> สวนหยังก่อ
สวนภูธรสุขใจ
ภูธรสุขใจ อุ้ย <laughs> มันตายบ่นี่ยาย จังไดเนี่ย
บ่เป็นหยัง มันขึ้นเลย เดี๋ยวมันซุ่มที่มันเหลือมันสิลงมาของมันเอง
บ่ อุ้ย <laughs> พี่น้อง <laughs> คนบ่รู้คือคนบ่ผิด ตัวนั้นมันสิขึ้นของมันเองว่าซั่นว่า เอา เฮาคือเอาหลายแท้ เพิ่นก็สิเอาติหรือจั่งใด ขาดพี่น้อง โอ้ย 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 บ่คือดอก เอาละ คือให้หลายแท้ แต่ว่าหนูเคยไปเอาอยู่ตลาดน่ะ เขาเจ้าขายเจ็ดดอก 20
ถ้ามันแก่หลาย
เบิ่งดู พุ้นน่ะ
พี่น้อง ไอ้สวนเพิ่นเก็บให้แหม ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อีหยังก็ สวนหยังก็
เดี๋ยวคันอยากยังสิมาลักเอาดอก
สวนภูธรสุขใจ
มีทุกอย่างนะคะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบักฮุ่ง บักฮุ่ง บักเงาะ แล้วก็อีหยังอีกยาย
ผักพายเพิ่นไปซ่องให้เพิ่น
หมากโกโก้ แล้วก็ผักพาย แล้วก็บรรดาปลาหลายๆ สู่สิ่งคู่อย่างค่ะ จะบ่ว่าสิเป็นแมงดา กบ เขียด
ฮวก
ฮวก ปลาดุก
เพิ่นบอกงอกเพิ่นนี่บอกเพิ่นยังก็แม่จันว่าหยัง
อึ่ง อึ่งเพิ่นอันพาหนูไปเบิ่งแล้ว อึ่งอัน อึ่งเผาบ่ อึ่งเผา เพิ่นเอาอันนั้นแม่ เอาอันปวก นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ตอน เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้ว ถ้าเก๋มีโอกาสได้มา เดี๋ยวเก๋สิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่อีกนะคะ เพราะว่าหวังว่ามารอบหน้า เขียดเพิ่นคือสิใหญ่ <laughs> เขียดเพิ่นคือสิใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่แล้ว รอบหน้ามาอีก รอบหน้าอีก ใหญ่อยู่
ที่นี่ประมาณ 5-6 ไร่เด้เนาะ
ประมาณ 5 ไร่
5 ไร่ ตะกี้เพิ่นอยู่ในบ้านนะคะ เกือบแม่นรถค่ะ
พุ่น เจ้าของสวนเพิ่นจ้า
อันนี้มาหยังนี่ มาเก็บผักแล้วก็สิเข้าบ้านบ่
จ้า มาแต่ไฮ่ก็เลยมาแวะสวน
เจ๊ละมุนนะคะ
นึกว่าผู้ใดมาว่าติ
ตะกี้เราเป็นสาวเด้พี่น้อง
เดี๋ยวนี้เป็นอันเฒ่าแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็สิได้ลูกไผ่คือลูกเขยก่อน ลูกเขย ได้ลูกเขยไป
บ่แล้ว
ติ ใกล้สิได้
เอาง่ายดอกสิคร้านเอาหลาน
บ่ <laughs> อย่าว่าเด้อ คนอื่นเขาเอาหมดแล้ว เจ้าสิเอาหลาหมู่อีก
โอ้ย บ่ บ่ อีกจัก 10 ปีพุ้นละ
โอ้ยเนาะ แพง แพงคักเนาะลูกสาวนี่
ให้บ่ได้อีกแล้ว
เอาหลานอยู่เฮียน เฮียก็เด้อตา
ได้ยินบ่บุ
เอ้ย ยายเอ้ย
อันนี้สิไปปลูกใส่ อีว่ามาปลูกหม่องนำกันอีกเด้อนี่เด้อ
มันบ่
มันนี่
มันนี่เอาไว้ถ้าปลูกบัดนี้มันเลยกลายปลูกแล้ว
เอาจังซี่ เฮาเอาบ่ได้บ่ หรือถิ่มไปเลย
มันนั่น มันหมดนั่นแล้ว
อ๋อ
มื้อแลงน่ะ มื้อแลงเขาตัดต่อแล้วก็พากันเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งเจ้าของ
อันนี้ก็บักขามหวานบ่แย่
แม่น ขามหวานกำลังสิออกดอกปีนี้เด้ เขาได้เริ่มออก
อันนี้จักปีแล้ว ปลูกจักปีแล้วนี่
บักขามหวานได้ปีกว่าเด้
ปีกว่า
ถึง 2 ปีแล้ว
ปีกว่า
เริ่มออกดอกแล้ว
ปลูกพร้อมบักเงาะบ่
ปลูกรุ่นเด้
บักเงาะ 3 ปี บักขามหวานปีหนึ่ง แล้วก็มีบักต้องพร้อมบ่ บักต้องมีบ่
ลองกองนี่ต้นนี้
ใส่
นี่ต้นนี้ลองกองบ่ทันใหญ่อยู่นี่
ใส่เบิ่งมือ โอ้ เนี่ย ต้นกล้วยเนี่ย มีจักต้น
ต้นเดียว
โอ้ <laughs> คือว่าหาหมู่ให้มันเนี่ย
หมู่มัน
ดอกกระเจียวก็มีค่ะพี่น้อง อ่ะ สวนหยังก็แย่ เว้าอีกดู
สวนภูธรสุขใจ
สวนภูธรสุขใจนะคะ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อำเภอหนองกรุงศรีนะคะ อยากมารับแม่ค้าแม่ขายนะคะ มารับตรงนี้ได้นะคะ ราคาคุยเอา
จ้า มีหมดทุกอย่าง กระเจียวหวานก็มี
ค่ะ กระเจียวหวาน บ่แม่นเจียวหวาน <laughs> กระเจียวหวาน แล้วก็บักเงาะ
สายน้ำผึ้ง
แล้วก็บักฮุ่ง กล้วย เท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็ฝั่งทางพุ้นนี่ยังก็แย่ ทางพุ้น
ฝั่งทางพุ้นสิเป็นพวกสวน
ทุเรียน
ก็ไอ้ มีคุแนว บักทุเรียน แล้วก็
เขียบักอันนี้ละ
ยังก็มักโกโกยังก็
โกโก้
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 โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสวนนะคะ ไปแล้ว ได้พักกันดอกกระเจียวแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
จ้า
ยายกลับกันเด้อยาย จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแม่ขึ้นรถเร็วๆ